โคดี้เขาวาดรูปนะคะ ติด
Du machst vielleicht
เต็มบ้านไปหมดนะคะ
Nein.
<laughs> มีรูป
Findest du nicht? Vielleicht etwas
ขอโชว์หน่อยนะคะ
Ganz
ไหนไหน
Sehr gut.
ว้าว
So sieht's aus.
สวยครับ โอ้โคดี้เขาชอบวาดรูป <laughs> ก็เดี๋ยวไปหาอะไรทำกินในครัวนะคะ ก็อันนี้ก็ยังมีอยู่ คิดว่าจะทำขนมปังอบในเตาอบนะ หนึ่งชิ้นนะคะ เปิดเตาอบ จับเวลาประมาณ 13 นาทีนะคะ แต่ก่อนโบไม่มีตัวจับเวลาบางทีก็ลืมนะคะ ไหม้กินไม่ได้นะ ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวจับเวลานะคะ 10 ยูโร โอเค น่าจะได้พอดีนะคะ กินกับคาเวียร์ครีมตัวนี้นะคะ โบซื้อมาลองแล้วโบติดใจไง มันเค็มๆอ่ะ มันเค็มๆ เป็นรสเหมือนรสปู เอาขนมปังนะคะ จิ้มกับครีม ก็พี่ป้ากำลังไปซื้อกับข้าวกันนะคะ ก็พี่มากต้องเตรียม ทุกครั้งที่เราไปซื้อกับข้าวพี่มากเขาต้องเตรียมเอาขวดน้ำนะคะ เอาไปคืนเนาะ เอาขวดน้ำใส่หลังรถไป อันนี้ที่ชาร์จรถเรานะคะ
Was willst
Ich will doch eigentlich mit.
Du willst doch mit? Okay. Ja, okay. Dann muss ich aber Socken anziehen und
อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ครึ้มๆ เมฆเยอะ ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ แถวบ้านโบเนาะก็จะมีนอร์มา มีเรเว มีเนตโท มีลิโดนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะ ตรงนี้จะเป็นนอร์มา เมืองที่โบอยู่นะคะ จะมีทุกอย่างนะ เนตโต ลิโด อะไรเงี้ย ไม่มีเคาฟลานอย่างเดียว โบก็เลยไม่ค่อยได้มาซื้อกับข้าวที่นี่เท่าไหร่นะคะเนี่ยเข้าไปทางนี้ เพราะว่ามันราคาโบชอบราคากับของที่เคาฟลานมากกว่า <laughs> นะ ก็ขับไปไกลหน่อยนะคะ แต่ก็โอเคเราชินแล้วนะ ก็คือเราเข้าไปในร้านเรารู้เลยว่าเราจะหยิบอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบซื้อของได้รวดเร็วนะคะ เฮ้ยมันสวยมากดูดิ Feel like Japan ที่ญี่ปุ่นก็น่าจะสวยประมาณนี้แหละนะ คือมันสวยมาก ดูวิวข้างบนดิ <laughs> คือต้องดูด้วยตาวิวใบไม้เปลี่ยนสีอะ ก็นั่นนะคะเมือง ข้างหน้าเรานี่ก็เป็นเมืองใหญ่นะคะ เวลาโบจะขึ้นรถไฟไปเที่ยวที่ไหนจะใช้บริการขึ้นรถไฟเนี่ยก็ต้องมาที่เมืองนี้แหละนะ ทุกที่เลยนะคะ ต้นไม้ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนถึงในเมืองแล้วนะคะ วันนี้พาโคดี้มา TK Maxx นะคะโคดี้ชอบตัวนี้โคดี้ชอบตัวนี้เหรอครับ โอ้โห สวยนะ ป๊าป๊าซื้อตัวนี้ให้ ได้แล้วแหละใส่ได้ปะเอาตัวนี้ 18 ยูโรนะคะ
Und wenn du dann Sportunterricht hast, dann musst du halt immer die ganzen Knöpfe ausmachen.
คิวยาว 13 ยูโรก็ไม่แพงนะ 13 ยูโร เวลาเดินทาง น้ำหอมตรงนี้ 60% ราคาถูกกว่านะคะ แบบนี้ 20 ยูโร ก็ไม่รู้น้ำหอมอะไรบ้างนะ อยากได้เสื้อแบบบางๆใส่ช่วงนี้นะ มันจะเป็นของยี่ห้อนะคะ ร้าน TK Maxx คือตอนนี้โบใส่แจ็คเก็ตแบบ หนาแบบหนาวมาก ก็เลยอยากได้แบบบางๆนะ คงจะไม่มี ปะ ส่วนมากจะเป็นของแพงของมีราคานะคะ ของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยเนาะ ไปอีกร้านหนึ่ง ไปดู New Yorker บ้างนะคะ ร้านของถูกของชาววัยรุ่นนะคะ เด็กแบบ ผู้ใหญ่ก็ได้นะ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นของเด็กวัยรุ่นนะคะ ร้านนี้ เข้าไปดูด้านใน กางเกงก็ไม่แพงเนาะ เนี่ยอยากได้ตัวนี้ ก็บางๆอยู่นะ ราคา 20 ยูโรนะคะ แต่คืออยากได้เป็นเหมือนแบบกันน้ำด้วย แต่โบว่าไม่น่าจะมีนะ ส่วนมากจะเป็นแบบของแนวเด็กๆนะคะ 20 ยูโร 25 ยูโร แบบนี้ก็เท่าไหร่ 12 13 ยูโร 23 ยูโร 22 ยูโร แต่มันเป็นขนมันไฟฟ้าสถิตนะคะ ช็อตกระจายบอกเลย ขนแบบนี้ แต่สวยไง ฝรั่งชอบใส่กันแบบนี้นะ ฝรั่งแบบว่าเขาชอบใส่กันแนวนี้นะคะ กับเลกกิ้งอะไรเงี้ย อยู่บ้านสบายๆ ถ้าแบบนี้มันจะเป็นตัวสั้นๆนะ แล้วก็มีซิป มีเท่าไหร่ มีหลายสีอยู่นะ 20 ยูโร สีชมพูก็มี กลัวไฟฟ้าสถิตอย่างเดียว มันสวยอยู่ ดูใส่สบาย แต่กลัวไฟฟ้าสถิตนะคะ กลัวอยู่แค่นี้ ไอ้ขนๆเนี่ย เสื้อแบบวัยรุ่นครึ่งตัวน่ารักน่ารักนะคะ แต่มันยังไม่ลดราคาโบชอบซื้อร้านเนี้ยตอนที่เขาลดราคา ตอนนี้มันยังแบบราคาเต็มมันก็แพงอยู่นะ
Das
พาโคดี้มาแวะดูเห็ดนะคะ โคดี้ชอบเห็ดอุ้ย
Wo das da hinstellen?
น่ารักจัง
Hat das mit Licht sogar?
So süß เห็ด
Hm.
โคดี้ชอบเห็ดมาก
Ja,
ถึงขนาดวาดรูปเห็ด แต่ไม่ชอบกินเห็ดนะโคดี้นะ
paar andere.
<laughs> ลดราคานะคะ ลดราคาแบบ ของตกแต่งบ้านนะเนาะ น่ารักดีปะเดี๋ยวไปดู ร้าน อื่นบ้าง
Auf dem Weg zurück.
ปะ
Ja,
เมื่อกี้ร้านเห็ดนะคะ พอดีไปได้นี้มา เห็ดมีไฟ ไปไป ออกมาเดินข้างนอกแล้วนะคะ รู้สึกว่าด้านหน้าจะมีWeihnachtsmarkt ก็คือตลาดคริสต์มาสนะ แต่เราจะไปร้านหนังสือก่อนนะคะ ร้านหนังสือโคดี้จะหนังสืออะไร
Guck mal, das da.
ดูหนังสือโคดี้นะคะ
Ah, da sind gar keine Bilder drin, oder?
ไม่มี แบบที่โบอยากจะได้จริงๆอะ่ะ มีหนังสือท่องเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะ ปฏิทินอะไรอย่างงี้เนาะ
Was ist das? Das geht ja nicht mal auf.
ได้อะไร
Geht ja gar nicht mal auf.
ไปค่ะ กลับบ้านแล้วได้หนังสือมา2เล่มนะคะอ่ะ ชนเข้าไป <laughs> มีร้านรองเท้าร้านอะไรไปกลับไปที่จอดรถเรานะคะ ค่าจอดรถไปเท่าไหร่1 ยูโรเองเหรอ2 ชั่วโมง1 ยูโรเองนะคะ เห็นไหม2 ชั่วโมงนะคะ ไป ก็จอดรถบนห้างเลยนะคะ ชั้นบน โอเค เดี๋ยวเราไปเอดิก้ากันต่อนะคะ ห้างนี้เราก็ ต้องมาซื้อนะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่ปกติเดี๋ยวนี้โบชอบสั่งออนไลน์ไง แต่ก็ มาเดินเล่นบ้างอะไรบ้างนะคะ มองไปทางไหนก็โอ้โห ดอกไม้ต้นไม้ สีเหลืองสีส้มนะคะ สวยงาม ไปเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวแล้วค่ะ แล้วก็จะกลับบ้าน วันนี้ที่เมืองไฮเดนไฮม์เขามีฟุตบอลนะคะ ของบุนเดสลีกาเนาะก็ลีกบุนเดสลีกา เมืองนี้ได้เข้าไปเล่นที่บุนเดสลีกาก็หลายปีแล้วนะ2-3 ปีแล้ว แต่ก่อนเขาลีกรองนะคะ ก็พอดี ผ่านมาเมืองนี้ไงก็เลยมาแวะชมบรรยากาศซะหน่อย เพราะวันนี้เขาเตะกับเบรเมนใช่ไหมอันนี้เบรเมน
Mhm. Hier grün.
สีเขียว คนที่เขามีผ้าพันคอเสื้อสีเขียว อะไรแบบนี้ก็คือจากทีมเบรเมนนะคะ ส่วน เนี่ยเขาก็เดินไปกันนะคะ เดินไป สนามฟุตบอล stadium เนาะเพราะว่าถ้าจะไปหาที่จอดรถใกล้ๆมันยากมากนะคะ เขาก็เลยนิยมเดินไปกันเนาะจอดหาที่จอดรถในเมืองแล้วก็เดินไปกัน แต่ก็แอบลำบากนะ เพราะมันต้องขึ้นเขานะคะ <laughs> คือมันทางชันมาก ก็เนี่ยที่จอดรถแบบไม่มีแล้วนะคะ เต็มหมดแล้วนะ ก็ FC เขาของเมืองนี้ก็แบบเยอะมากนะคะ แม่พี่มาก็เป็น FC ของทีมฟุตบอลนี้นะคะ แกมีตั๋วฟุตบอลรายปีเนาะ แล้วก็แกเคยพาเรามาดูบอลครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะไฮเดนไฮม์เขายังไม่ได้เข้าในลีกบุนเดสลีกาเนาะยังเล่นให้ลีกรองเฉยๆนะ แต่ตอนนั้นก็คืออลังแล้วนะคะ เราได้ไปเห็นบรรยากาศของสนามฟุตบอลไฮเดนไฮม์เนาะก็ใบไม้เปลี่ยนสีคือมันสวยอะนี่นะคนก็เดินไปกันนะคะ คนที่มีผ้าพันคอสีเขียวก็มาจากเบรเมนนะ แต่นับถือแบบคนเดินมามากเลย เพราะโบเคยเดินแล้วตอนพี่มาพามาครั้งแรกอะคือ <laughs> เหนื่อย What ranking they are Heidenheim?
Last.
โอ้
18. Na, not good.
20
18.
18.
Ja.
ตอนนี้ไฮเดนไฮม์อยู่ rank ที่ 18 นะคะ
Aber it's just begin the season.
ก็ แต่ว่าพี่มาบอกมันเพิ่งเริ่มไงนะ สงครามเพิ่งเริ่มนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเขาอยู่อันดับ 18 เขาอาจจะขึ้นมาอีกก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาเคยมีนักเตะดีๆ แต่ว่าก็โดนซื้อไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคนก็เดินไปกันนะคะ ข้างในนู่นนะ ตรงนั้นนะคะ ข้างใน stadium ซูมนะไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะคะไปมาถึงแล้วนะคะเอดิก้า มาครั้งแรกเลยกำลังตามหาเต้าหู้นะคะเพราะโบก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่เคยมา เห็นเขารีวิวว่ามันแทนเต้าหู้ได้โบก็เลยอยากมาดู มีอะไร น่าลองนะ แบรนด์แบบนี้กลัวเค็มจัง เป็นรสไก่เนี่ย เป็นแฮมไก่ นี้แฮมเนื้อ เอาเนื้อดิ นี่เนื้อปะ นี่น่าจะเป็นเนื้อนะ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้มันเป็นไก่จะจอดทั้งสองแบบ เอาทั้งสองแบบเลยแล้วกัน <laughs> อันไหนอร่อยค่อยมาซื้อใหม่ แบบนี้ก็มีนะคะ มาดูกุหลาบปกติโบไม่เคยซื้อของแบรนด์ที่ร้านนี้นะ4 ยูโรเลยนะคะเนี่ย แบบถูก แต่โบเคยซื้อแล้วแบบถูกคือโบได้เลยนะ ไม่มีเนื้อเลยมีแต่น้ำซุป1ยูโร80นะแบบถูก อันนี้แบบ4ยูโรโบไม่รู้ว่ามันจะ กลัวซื้อไปแล้วเนื้อแบบเนื้อน้อยอะ แต่ถ้าอยากได้ชัวร์ๆก็8ยูโรไหม แพงนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าชอบกินเนื้อไง กุหลาบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันกินง่าย ก็ลองเอาไปกระป๋องหนึ่งก่อนเนาะ เพราะว่าก็4ยูโรนะ กินง่ายๆกับข้าวนะคะ ไม่ต้องทำกับข้าวอะไรเงี้ยโบชอบนะ ไอเต้าหู้ไปถามเขาแล้วนะคะ ไม่มี <laughs> อด ผลิตภัณฑ์ของเอเชียก็มีนะคะ แต่โบก็เพิ่งซื้อไปอาทิตย์ที่แล้วเนาะพวกซอสอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ทำอะไรกินเลยอะ่ะ ซื้อกะทิไปอีกสักหน่อยอะ <laughs> กะทิกล่องเล็กสัก2กล่องแล้วกัน อันนี้1ยูโร70ก็ หาไม่เจอนะคะ ของที่เราอยากได้ ไปดูไวน์ดีกว่า น่าจะได้กินไวน์นะวันนี้ โอ้ยโบเจอทูน่าโบไม่รู้ว่าใช่ทูน่าแบบที่โบอยากได้หรือเปล่า5ยูโรเองนะ กินเป็นซาซิมิได้ปะ น่าสน นี่โบจะเอาอะไรดีนะ แต่สงสัยต้องไปซื้อที่ Kaufland เพราะว่าโบขาดไม่ได้นะคะ ทูน่ากับแก้มเรา <laughs> ของค่ะปะเดี๋ยวเราไปซื้อต่อที่ Kaufland นะคะ
Ich will aber nicht.
ตรงนี้มีให้กาลอตโต้นะคะ แต่เราซื้อออนไลน์ไงบ้านเราปะซื้อเสร็จแล้วนะคะ
Oder wie geht das?
ของที่เราซื้อ 43ยูโร50เซนต์นะคะ ที่เรามาซื้อกับข้าวกันวันนี้ ก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่
Wie wär's, wenn du mal ein bisschen geduldig bist?
Das wäre nie.
ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปซื้อที่ Kaufland ต่อนะคะ ข้างในเป็นไส้ไก่ อร่อยมาก เป็นขนมปังที่โบซื้อจากเอเดก้าเมื่อกี้นะคะ ถึงแล้วนะคะ Kaufland ที่เรามาซื้อกับข้าวเราประจำนะคะ ก็ โบไม่เข้าไปอะให้พี่มาเข้าไปซื้อ เพราะว่าเราซื้อไม่เยอะนะคะ อารมณ์ขี้เกียจแล้ว <laughs> ตอนนี้พอขี้เกียจมากๆแล้วนะคะ สวยจังเลยต้นไม้ ถึงบ้านแล้วนะคะ เพิ่งมาดูว่าไวน์กำลังจะหมดนะคะ เหลืออยู่ขวดหนึ่งกับครึ่งหนึ่ง เป็นซาซิมินะคะ กินกับไวน์ดื่มไวน์แล้วก็กินปลาทูน่านี้เป็นกับแกล้มนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวมาทำตัวนี้กินกันนะคะ แต่พอแกะออกมามันยังเป็นแบบแช่แข็งนะคะ โบก็จะเอามาละลายน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวโบให้ดูวิวตรงหน้าต่างบ้านเราสักหน่อยนะคะ คือวิวดีมาก คือวิวแบบต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ เนาะด้านนอกแบบ ด้านนอกนะคะ คือ สวยมากเลยต้นไม้เปลี่ยนสีนะคะ สุดยอด กลับมาทูน่าซาซิมิที่โบกินนะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ที่โบไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนี้ทุกวันเสาร์นะคะ โบก็จะทำคลิปประมาณนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายไปแล้วนะคะ